สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะครูอ้นนะคะก็จะพามาทำดินสอความรู้นะคะ ดินสอความรู้นะคะ ก็จะมีไฟล์นะคะ ชิ้นงานแบบนี้นะคะ เป็นดินสอนะคะ นี้นะคะ วัสดุอุปกรณ์ก็จะมีไฟล์ ไฟล์สื่อนะคะ แล้วก็มีกระดาษเคลือบกระดาษเคลือบนะคะ กรรไกรแล้วก็กาวสองหน้าแบบบางนะคะ เราจะมาทำกันเลยนะคะ ค่ะก่อนอื่นนะคะ เมื่อเราได้ชิ้นงานมาแล้วนะคะ ให้เราตัดตามรูปนะคะอ่าแต่ในวันนี้นะคะวิธีการที่ครูอ้นทำครูอ้นจะตัดส่วนบนนี้ทิ้งเลยนะคะ
เพราะว่า ตัวด้านบนนี้เราจะมีตัวยึดกับตรงด้านล่างของ ไส้ดินสออยู่นะคะครูอ้นจะติด เอาตรงนี้ทิ้งไปเลยค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ แต่ว่าด้านล่างนี้ให้เหลือไว้เหมือนเดิมนะคะ เพราะจะต้องเอามายึดกับ ด้านล่างของดินสอ มันไม่มีฐานนะคะ ดินสอหนึ่งแท่งนะคะ จะใช้ไส้ดินสอแบบนี้นะคะ อยู่ทั้งหมดหกชิ้นนะคะ โอเคค่ะ เมื่อเราได้ชิ้นงานแบบนี้แล้วนะคะ เราจะมาประกอบนะคะ โดยตัวส่วนของอแท่งดินสอนะคะ เราก็จะติดกาว โดยครูอ้นใช้เป็นกาวสองหน้านะคะ กาวสองหน้าบางแบบนี้นะคะ วิธีการติดนะคะ ก็ จะติดเรียงแบบนี้ไปเลยนะคะ นี้นะคะ ให้แผ่นนี้เป็นแผ่นสุดท้าย แผ่นนี้เป็นแผ่นเริ่มต้นนะคะ เวลาติดกาวนะคะ พยายามยึดเส้นตรงสีดำนี้นะคะ ให้ติดกาวแนบขนานไปกับเส้นสีดำนี้เลยนะคะ ด้านล่างนี้ก็เหมือนกันนะคะ ติดให้ขนานกับเส้นตรงเส้นนี้นะคะ ในส่วนของแท่งดินสอก็เหมือนกันนะคะ เราจะติดกาว โอเคค่ะ เราติดกาวทุกชิ้นแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาประกอบนะคะ โดยจะเริ่มประกอบจาก ตัวของ แท่งดินสอก่อนนะคะ เสร็จแล้วค่ะ จากนั้นนะคะ เพื่อความคงทน นะคะ เราจะ เคลือบด้วย กระดาษเคลือบนะคะ โดยที่ เราจะจะเหลือส่วนล่างนี้เอาไว้นะคะ ไม่ต้องเคลือบ เพราะว่าเราติดกาวไว้แล้ว ตอนที่จะวางนะคะ ด้านที่เราติดกาวไว้นี้นะคะ ให้คุณครูพับเข้ามานะคะ เราจะเคลือบแค่ส่วนตัวด้านหน้าที่มันโชว์อยู่แบบนี้นะคะ ค่อยๆวางเลยนะคะ เสร็จแล้ว นะคะ จากนั้นนะคะ ก็ รายละเอียด ตัวส่วนของ ชิ้นงานชิ้นนี้นะคะ เราก็จะ เคลือบเหมือนกันนะคะ พับ เข้ามา พับ ชิ้นงานเคลือบร้อนหมดแล้ว เราก็จะมาประกอบดินสอใส่กัน อืม จากนั้นนะคะเราจะ ยึด เราจะพับนะคะ พับตามเหลี่ยมของดินสอนะคะ เพื่อที่จะเตรียมขึ้นรูปค่ะ อืม เลย เสร็จแล้วตัวกล่องข้างล่างนะคะ ด้านล่างของตัวดินสอ ครูอ้นแกะกาวไปเลย ข้างล่างแล้ว เอาฐานด้านล่างเนี่ยมาค่อยๆไล่ติดนะคะ เสร็จแล้วนะคะ อ่า แล้วก็จะได้ ดินสอความรู้แบบนี้นะคะ อันนี้ครูอ้นใช้กระดาษโฟโต้แค่ร้อย ร้อยสามสิบกรัมนะคะ มันจะอ่อนนิดนึงนะคะ แต่ถ้าแบบกึ่งสำเร็จรูปนะคะครูอ้นใช้เป็นกระดาษหนึ่งร้อยแปดสิบกรัมนะคะ หากคุณครู รับไฟล์ไปนะคะ คุณครูสามารถปริ้นโดยใช้กระดาษหนึ่งร้อยแปดสิบกรัมขึ้นไปนะคะ จะทำให้ดินสอความรู้นะคะ แข็งแรงมากกว่าของครูอ้นนะคะ อันนี้ครูอ้นเอามาทำ เป็นสาธิตวิธีทำให้ดูนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ฝากด้วยนะคะ